ต่างประเทศอ่ะการที่จะมีการ
ค่ะ
approve license คาสิโน
อืม
เขาไม่ได้มองเฉพาะตัวคาสิโนหรือ license เขาต้องมองสภาพสังคมและเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
ก่อน ของเราเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการเหล่านี้เลย
ค่ะ
ก็เปิดมาเราก็เห็นแล้วว่าคุณต้องความประสงค์ของพวกคุณคืออะไร คือผลประโยชน์ของนักการเมือง
อืม อืม
เท่านั้นเอง
ค่ะ
คุณจะให้เขาเปิด license คาสิโนเนี่ย กี่ปีล่ะสามสิบปีห้าสิบปี
อืม
อันนี้ค่า license เนี่ย คุณก็ไปคุยกันเองอยู่แล้ว คุณคุยบนโต๊ะเปล่า
อืม
คุณก็ไปคุยใต้โต๊ะ แล้วกลุ่มคาสิโนเนี่ยเรื่องเงินเขา unlimit ขอให้มีความมี potential มีความเป็นไปได้
อืม
สอง คุณมีแต่ใบอ่ะ แล้วแล้วคนกลุ่มทุนเนี่ยเขาเอาใบไปทำอะไรได้ไหม มันต้องมีสถานที่
อืม
มันต้องมี location มันก็คือคุณก็จะขายที่เขาอีกไง ก็ที่พวกคุณ คุณก็ล็อกไว้แล้วอะ license ต่างประเทศเขาทราบกันหมดนะ
อืม
ว่าจะกี่ใบ เพราะกลุ่มทุนใหญ่ๆ ผมทราบรู้จัก แต่ก็คุยกันนอกโต๊ะ ไม่ได้คุยกันบนโต๊ะ
อืม
คุณล็อกไว้หมดแล้ว กลุ่มทุนไหนบ้างที่จะได้ license กลุ่มทุนต่างประเทศครับ
อืม
แล้วสถานที่ที่จะเซตให้เขาลงพื้นที่ที่ดิน ก็พวกคุณก็กว้านซื้อไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
อืม
คนรู้ดีมีอยู่คนเดียว
ค่ะ
คนที่กำหนดทั้ง
ใครคะ
license ก็เจ้าของรัฐบาลแล้วกัน คนนั้นไป
หมายถึงคุณทักษิณหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเขาเป็นเจ้าใครเป็นเจ้าของล่ะ ทุกวันนี้ไม่รู้ประเทศนี้
<laughs> อืม
เราอยู่กันมาเนี่ยมีเจ้าของไหม แต่ทุกวันนี้มีเจ้าของแล้วก็ปล่อยปล่อยเข้าไป เราทนกันอยู่ได้ก็ทนแต่ผมเรื่องนี้ผมยังเห็นว่าประเทศไทยยังไม่เหมาะ
อืม อืม
สำหรับสถานคาสิโนถูกต้องตามกฎหมาย ยังไม่ถึงเวลา คนไทยเนี่ย เอาเงินไปทิ้งเนี่ยไปถมทะเลให้เขาเนี่ยหรือเอาชีวิตไปตายเพื่อไอ้ธุรกิจนี้
อืม
ผมอยู่ในธุรกิจนี้ไงนะผมเห็นแล้วที่พื้นที่ที่ดินเนี่ยต้องเป็นของรัฐบาล
อืม
ผมถึงบอกถ้าจะมีจริงๆรัฐบาลต้องเป็นเจ้าของที่ดิน
อืม
ได้อะไรอ่ะสังคมได้อะไรประเทศได้และได้ภาษีกี่กี่ต่างกัน แต่ความเสียหายจากสภาพสังคมและเศรษฐกิจต่อไปเนี่ย มันมูลค่าเป็นไม่เป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้านล้านนะ
อืม
ตราบใดอยู่ๆคุณก็เอามาวางตั้งตึบเลย
อืม คนอาจ
ผมเองเนี่ยควรจะผมเองอยู่ในธุรกิจนี้ด้วยนะ
ค่ะ อืม ๆ
ผมยังไม่สนับสนุนและไม่ใช่พูดเนี่ยเพื่อให้เขาให้พวกกลุ่มทุนหรือการเมืองมาคุยนะผมไม่ได้สนใจนะผมก็พอมีธุรกิจที่ผมทำอยู่ต่างประเทศมันก็พอจะทำมาหากินของผมได้แล้ว
อา อืม
ผมผมไม่ได้เห็นประโยชน์ส่วนตัวส่วนตน นะในจะเข้ากระเป๋าผมอ่ะที่จริงๆผมต้องต้องไปกับพวกเขาด้วยนะ
เออ นี่กำลังจะถามว่าเฮ้ยคนอาจจะสงสัยอืม
ไปกับพวกเขาได้นี่ไปกับพวกเขาด้วยนี่ผมสนุกสนาน happy เลยผมรู้รู้มากกว่าพวกเขาเยอะแยะเอาผมท้าเลยผมก็เป็นกระบี่มือหนึ่ง
ค่ะ อืม
<laughs> ในประเทศนี้แล้วกันถ้าเรื่องธุรกิจนี้เอาใครอยากจะมาคุยอะไรกับผมมาสิมาตัวตัวกันเลย
<chuckles> อืม อืม
ผมรู้หมดอะฮะช่องช่องที่ทางช่องทำไม่อยากไม่แนะนำเพราะนั้นอย่าไปคุยเรื่องนี้ดีกว่าเลิกเลิกล้มความคิดนี้ไปเถอะ